สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันที่อู่หรรษาช่วงเช้าๆนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะคะที่ 11 มกรานะคะ 2565 นะคะ ก็เตรียมตัวที่จะส่งมอบรถนะคะ ให้กับลูกค้านะคะที่อำเภอปากช่องนะคะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะตัวนี้นะคะเป็นหัวเมกาซีรีส์500 ตอนเดียวนะคะ เครื่องคู่ตัวของคันนี้คือเครื่อง JO5D ค่ะ 175 4 สูบ common rail เทอร์โบนะคะลูกค้า สีของตัวรถค่ะ ลูกค้าสั่งมาเป็นสีแดงมัดด้านะคะแดงแก้วสวยมากเลยค่ะ ติดเป็นฟิล์มดำค่ะ ชุดแต่งโครเมียมนะคะ มีขากระจกชุบนะคะ แก้มซี่กระจังกันชนค่ะ ที่จัดโครเมียมให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้เดี๋ยวมาดูทรงกระบะกันบ้างนะคะ ว่าเป็นกระบะแบบไหนเนาะคันนี้เนาะ สเปคกระบะของคันนี้ค่ะ ลูกค้ากระบะความยาวอยู่ที่4เมตร30เซนค่ะ ความสูงของเสานะคะ ก็อยู่ประมาณเสมอหัวนะคะ เป็นดัมเกษตรค่ะ แต่ว่าตัวระแนงเชื่อมติดตายนะคะ ลูกค้าไม่สามารถถอดออกได้ค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นเครื่อง JO5D ค่ะ ความยาว4เมตร30ค่ะ ราคาจบของคันนี้นะคะ ลูกค้าอยู่ที่ 820,000 บาทนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนชอบรถสไตล์นี้นะคะ อยากรับไปใช้งานก็สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่อู่หรรษาเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปดูภายในคอนโซลกันบ้างนะคะ ตัวนี้ ก็เป็นหัวเมกาซีรีส์500นะคะ หัวตอนเดียวค่ะ หัวไม่มีแคปไม่มีที่นอนข้างหลังนะคะ ลูกค้า สำหรับรถคันนี้ค่ะ เป็นคอนโซลดำนะคะ ตัวนี้ เบาะรถเป็นหนังแก้วค่ะ แดงกลางขอบดำนะคะ ลูกค้าตามนี้เลย เช็คล้างทำความสะอาดค่ะ เรียบร้อย ขับไปเติมน้ำมันติดรถให้ลูกค้าด้วยค่ะ นวมพวงมาลัยค่ะ ก็เป็นสีชมพูหนังแก้วนะคะ ลูกค้า คอนโซลสวยมากค่ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ตามนี้เลยค่ะ ตัวคันโยกคันชักดำนะคะพ่นแกนเป็นสีแดงค่ะ ตามนี้นะคะ ลูกค้า เป็นยาง 825 ขอบ 16 ค่ะ กระทะมีคิ้วนะคะ ตัวกระทะลูกค้าให้พ่นเป็นสีดำนะคะพ่นแกนเป็นสีดำนะคะ หมด ทั้งคันนะคะเพลาหน้าพานท้ายค่ะ เป็นสีดำหมดเลยค่ะ ตัวนี้ ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปดูช่วงล่างกันบ้างนะคะ ตัวนี้ ช่วงล่างของคันนี้ค่ะ ถังลมก็เป็นอลูมิเนียมนะคะ ระบบลมระบบเบรกก็เป็นทิฟฟี่ค่ะ ลูกค้า การเดินท่อค่ะเป็นเอสเลไทเทค่ะ ปลาย4นิ้วนะคะ ออกตรงกลางระหว่างคัสซีค่ะ ตัวกันหมาค่ะ เป็นสแตนเลสให้นะคะคันนี้ คัสซีนอกสวยมากเลยค่ะ ตามนี้นะคะ แหนบเสริมให้แล้วพร้อมใช้งานค่ะ คันนี้รวมกับแหนบมาจากญี่ปุ่นนะคะ รวมกันแหนบหลังอยู่ข้างละ8ตัวตามภาพที่เห็นเลยค่ะ ตัวรองคัสซีค่ะ ก็ใส่เหล็กแบนตัดความหนาอยู่ที่15มิลนะคะ ตัวรองคัสซีระหว่าง กระบอกดำนะคะ กับคัสซีค่ะ เดี๋ยวดูพาดูข้างๆเต็มคันนะคะ สีรถสวยมากค่ะ ตัวนี้เป็นสีแดงแก้วมัดด้านะคะ สวยเลย วิ้งวับทั้งคันเลยค่ะ ตัวนี้ไม่เน้นลายค่ะ เอาแดงล้วนทั้งคันเลยค่ะ ตัวนี้ เดี๋ยวดูของฝาท้ายนะคะ ตัวนี้ ฝาท้ายก็เป็นทรงนี้ค่ะ ปากนกแก้วงับข้างนะคะ ลูกค้า ด้านท้ายค่ะ ใส่ให้เรียบร้อยนะคะ หูช้างคู่ค่ะ ส่วนตัวบังฝุ่นหลังนะคะทำเป็นสองผืนระหว่างตัวล้อนะคะ ตามนี้เลย บอน เดี๋ยวพาดูอีกข้างนึงกันค่ะ ฝากลูกค้าแล้วก็ FC ด้วยนะคะ ถ้าชอบรถสไตล์นี้นะคะ เป็นข้อเกษตรนะคะ แบบนี้ก็มาดูรถได้นะคะ ที่อู่หรรษาสั่งสเปคสั่งประกอบได้เลยนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นหัวรุ่นไหนเครื่องตัวไหนก็สามารถทำให้ได้เนาะ ตัวนี้นะคะสวยเลย สำหรับคันนี้นะคะก็จะเดินทางไปอยู่ที่อำเภอปากช่องนะคะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่เดินทางมาจับจองรถจากทางอู่นะคะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ดีนะคะ จะมารับกลับไปไว้ใช้งานนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ เดินทางกลับโดยปลอดภัยนะคะ ไปทำงานกิจการการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคิดและหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนาทุกอย่างนะคะร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีใหม่ปี 2565 นี้เนาะมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณลูกค้าแล้วก็ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ